วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนบ้านหนองกันเกลา หมู่ที่ ห้า ตำบลศรีกระอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ทรงติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน โครงการตามพระราชดำริ ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุนฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยโรงเรียนแห่งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ รับเข้าเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนระดับก่อนประถมศึกษา ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียน แปดสิบสอง คน ครู แปด คน ด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียนพบว่า มีนักเรียนที่มีภาวะน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ ทางโรงเรียนได้แก้ไขด้วยการให้นักเรียนนำผักและไข่ไก่ไปรับประทานที่บ้าน พร้อมให้คำแนะนำเรื่องการรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนมีพื้นที่ หนึ่งไร่สองงาน ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเกษตรปลอดภัย กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมประมง เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์และในบ่อธรรมชาติ และกิจกรรมปศุสัตว์ เลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี ผลผลิตที่ได้นำขายผ่านสหกรณ์โรงเรียน และนำไปประกอบอาหารเลี้ยงกลางวัน รวมทั้งจำหน่ายให้กับชุมชนในราคาย่อมเยา นอกจากนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมศูนย์บริการความรู้เรื่องสมุนไพร โดยมีปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาช่วยสอนนักเรียน ทำลูกประคบสมุนไพร แชมพูสมุนไพร เจลแอลกอฮอล์ว่านหางจระเข้ และน้ำยาล้างจาน ในการนี้ทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องคำคล้องจอง เพื่อให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงคำ ฝึกกระบวนการคิด และสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง ส่วนผลการทดสอบผลสัมฤทธิ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก หรือ โอเน็ต วิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ส่วนวิชาอื่น เช่น วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษก็มีคะแนนเพิ่มขึ้น เนื่องจากทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้สื่อเทคโนโลยี สื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และสื่อ หกสิบ พรรษา รวมทั้งติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียน และประสานผู้ปกครอง ให้ช่วยดูแลเรื่องการอ่าน การเขียน และการทำการบ้าน ส่วนครูก็พัฒนาตนเอง ด้วยการเข้าอบรม ศึกษาดูงาน และจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ส่วนแอปพลิเคชันต่างๆ กิจกรรมฝึกอาชีพ อาทิ การทำพรมเช็ดเท้า การทำดอกไม้จากถุงนมโรงเรียน การทำสายคล้องแมส นอกจากนี้ได้สอนให้นักเรียนทำกิจกรรมแปรรูปอาหาร โดยนำไข่ไก่ที่เหลือจากการจำหน่ายให้กับสหกรณ์โรงเรียน มาแปรรูปเป็นไข่เค็มใบเตยหอม แปรรูปมัลเบอรี่เป็นแยม ปลาดุกแดดเดียว และมะนาวดอง พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย โครงการทหารพันธุ์ดี สนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ต้องการให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเอง โดยมีพื้นที่ศูนย์กลางในการผลิตอาหาร จึงได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยทหารในโครงการทหารพันธุ์ดีเข้าช่วยเหลือให้คำแนะนำร่วมกับชุมชนดำเนินการจัดทำแปลงเกษตรแบบผสมผสานเพื่อผลิตอาหารสำหรับชุมชน โดยใช้พื้นที่ของโรงเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นศูนย์กลางแหล่งการเรียนรู้เพื่อขยายผลสู่ครัวเรือนเกษตรกร เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารของชุมชน โดยกองทัพภาคที่หนึ่งร่วมกับโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบกได้ดำเนินการในโรงเรียนบ้านหนองกันเกลาอำเภอบ้านนาและโรงเรียนบ้านคลองสิบสี่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลา สอง ปี ทางโรงเรียนได้พัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นโรงเรียนต้นแบบ ได้นำผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวัน นักเรียน และมอบให้กับนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนที่อยู่บริเวณโดยรอบโรงเรียน ผลการดำเนินงาน นักเรียน ครูและผู้ปกครอง ได้รับอาหารที่ปลอดภัยทั้งนี้ได้ขยายผลต่อชุมชน ทำให้ชุมชนมีความมั่นคงทางด้านอาหาร ทั้งในยามปกติ หรือในยามที่เกิดภัยพิบัติ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก อาทิ โรงเรียนวัดท่าด่าน นำเสนอกิจกรรมส่งเสริมโภชนาการและอาหารกลางวัน ซึ่งมีการจัดอาหารกลางวันที่ดีมีคุณภาพให้กับนักเรียนรับประทานหากมีอาหารเหลือจะตักให้กับนักเรียนนำกลับไปรับประทานอาหารที่บ้านในตอนเย็น โรงเรียนวัดสันตยารามนำเสนอโครงการการทำชากระชายขาวเพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองชงดื่ม เนื่องจากกระชายขาวมีฤทธิ์ในการช่วยยับยั้งไวรัสและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โรงเรียนวัดพรามณีนำเสนอการทำสายคล้องแมสจากลูกปัดหลากสี การย้อมผ้าด้วยสีย้อมผ้าจากดอกสุพรรณิกา ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครนายกเพื่อฝึกอาชีพให้กับนักเรียน โดยมีการจำหน่ายทางออนไลน์ด้วย โรงเรียนบ้านเขาส่องกล้อง นำเสนอการทำเครื่องนวดเท้าอัตโนมัติ เพื่อช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อของผู้ปกครอง โรงเรียนวัดวังปลาจืด นำเสนอโครงการยุวเกษตรกรน้อยวังปลาจืด ที่เลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์ และนำไปประกอบอาหารเลี้ยงอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารหนึ่ง พระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติชั้นหนึ่ง แก่ผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริเป็นเวลา สิบห้า ปี การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในวันนี้ สร้างความปลาบปลื้มแก่คณะครู นักเรียนและผู้ปฏิบัติงานสนองพระราชดำริทุกภาคส่วน ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานโครงการตามพระราชดำริให้กับโรงเรียน ช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอาหารรับประทานครบถ้วน ทำให้สามารถเรียนหนังสือได้ดี รวมทั้งได้มีการฝึกอาชีพให้นำไปประกอบวิชาชีพได้ นอกจากนี้ได้ขยายผลการดำเนินงานไปยังชุมชน ทำให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน